เอามันคือใครไว้เถอะวะ
ไปไว้แล้ว อุ้ยปูไงตัวใหญ่แท้
กุ้งสดๆพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พรานพเนจร หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พรานพเนจรสิพาพี่น้องมา กินข้าวปลาครับมื้อนี้ กับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาหว่านข้าวครับพี่น้อง คุณนะครับ รถไถกำลัง ลูบขี้เกียจอยู่ครับ สำหรับข้าวที่เฮาสิหว่านก็ ก็เป็นนาปังพี่น้อง ช่วงนี้มันก็เบิดฝนแล้วครับผม อาศัยสูบน้ำเข้าเอาครับ เป็นข้าวพันธุ์หอมปทุมครับพี่น้อง อู้พู้นน่ะ นกกระยาง มาหากินปลาขอนพี่น้อง ครับพี่น้องเฮาก็สิมา หาฟืนมาดังไฟปิ้งปลาครับพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง ชมบรรยากาศรอบๆพี่น้อง เป็นทางไหนแน่นอพี่น้อง เอฟ ซี สู่คน ทางบ้านหนาวเราไปครับพี่น้อง อยู่นี่ก็ลมหนาวมาแล้วครับ นะครับพี่น้องแล้วเราก็สิมาดังไฟก่อนกันก่อนครับ มามา เอาฟืนมา มื้อนี้ เอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผมกินข้าวปลาน้ำกันมื้อนี้ แต่ยังกินข้าวที่
ใจร่มๆเย็นๆไว้
พอ
นี่แหละระดับมือโปรยังวะ อุ้ยช่วยช่วยช่วย
พานเมฆไปไหนพานเมฆอะ
นั่งเล่น
เอามันคือใครไว้เถอะวะ
ไปไว้แล้ว อุ้ยปูไงตัวใหญ่เลย ไฟกำลังร้อนๆเลย ปลาดุกย่าง
นี่เรามาดูจากโก้ ย่างปลาดุกครับ
ย่างปลาดุกนะครับ
โอปลาย่างปลาดุก
กับข้าวเมนูอาหารวันนี้มีอะไรบ้างตากล้อง
ไม่รู้ครับ
เออ
อร่อยเกินเมนู
ยังไม่ดูครับ
มันจะเกินนะนะ
เมนูอาหาร
วัยรุ่นปอดแตง อันนี้ อันนี้บ่แม่นวัยรุ่นปอดแตงวัยรุ่นตับ ตับแตง ตับแข็งหมดแล้ว
ล่วงโบ๊ะ
บ่มีร่วงมืออาชีพ
เออพอแล้ว
จัดหน่อยอยู่เถอะ
จะหน่อยได้บีบแกของหัน เป็นไรอะบอล เอาเอา นี่ก็คนนักเลง
ไม่ได้ยินหรอกครับหมู่แล้วแกไม่มองเลย ต้องไปกวดเลย เอ๊ะกวักเลย
ผู้ชายคนนี้เขาเคยเป็นบ้า
มาเลยครับพี่น้องมากินย่างปลาดุกน้ำกันครับแซ่บๆครับ
แล้วผมจะอยู่ยังไง อ๋อผมตายแล้ว
<laughs>
พ่อแม่พี่น้อง
แกกับเขาแกกับเขา มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง ย่างปลาดุกแซ่บๆพี่น้อง
เอาหมูที่เราฆ่าล่ะ หมูตัวที่เราฆ่าไม่เอามา
นี่เด้ขางัวเด้ ลาบงัว เรียกจ่าเดี๋ยวมากินข้าวเร็วๆ คนน่ะพี่น้องก้อย
ปูเดี๋ยวดูแล้วเออ เออ ดูแล้ว
ตั้งนี้ดีตั้งนี้ดี
เอฟ ดูแล้วปู เดี๋ยวได้ชื่อเยอะ น้องปู
เอานะปลาดุกเหลืองดีแต่ว่าปลาดุกเอ็ม
ปลาดุกนาปลาดุกนา
ใช่ครับ
ก้อยมึงคือว่าให้เราซับให้
ผมบอกสั่งแบบเราสับแบบนี้
ผ่าหลาย อันนี้เพิ่งขับรถไปถึงแกเพิ่งทำ
หน้าผมไม่ได้ว่ากินเลย
บ่
บอกแล้ว
มามามาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ
คิวมันเยอะ
ลาบก้อยต้มน้ำตก ปิ้งปลาดุก
ปลาดุกนามันตัวเล็กนิดนึง
เอาถุงเอาถุงมาปูใส่ปลาดุกเลย
ติกน้ำมาด้วยเด้อ ติกน้ำ
ถูกติดไม่ไว้ยังไง
เดี๋ยวถุงใหญ่ก็ได้หมด ไป
ก้อยงัวแซ่บๆพี่น้อง
อย่าให้มันโดนใบไม้นะ
ปิ้งปลาดุก
เอานี่แกงอีหยังเนี่ย
แกง สายไหมสายสาย สายปุด
โอ้โห
นั่นน่ะ
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนโอ้
ผ้ายางก็มีไม่เอามาผ้ายางพลาสติก
เอา
ที่อยู่หลังรถ
เอาน้ำแห้งๆนะน้ำไม่แห้ง
พี่น้อย อย่ายกไปเลยพี่
มัน
พี่น้อย
มันเป็นขี้ตม
พี่พี่ยกไม้ได้ไหม
ได้ ได้แต่ร้อนนิดนึงนะ
เอาเลย แป๊บนึงพี่ ปลาดุกตก
มาไหมมา
ปลาดุก ปลาดุกตกได้โทรศัพท์ห้ามตก
มามาพี่น้องมา
ผู้กองไอ้คนผู้ปัก
เอาใส่จานดีกว่าเอ๊ะมันไม่ปลอดภัย
หมื่นเท่าไหร่ก่อนนะ
เดี๋ยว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 
หมื่นเท่าไหร่ก็
จานเหลืออยู่ครับ
หมื่นสองเอ้ยหมื่นสองกับหมื่นสี่
เอาใส่จานดีกว่าไม่ใช่หรอกพี่กลัว
อ๋อ
จ่าซื้อมาหมื่นสี่ก็
มันโดนละอองยาไอยา
ฮะ
ไหนไหน
เออจานเอาใส่จานอ่ะ
กล้องสุดเลยเนาะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
วันนี้แจกปลาดุกคนละตัววันนี้
สดสดแล้วเนี่ย
จับ
ฉลองวันนี้ฉลองข้าว
โอ้ต่างกันเยอะอ่ะ
โอ้
วันนี้วันเขาพี่น้องเอ้ย
ไม่มากมาก
เออบอกเฮ้ยโทรศัพท์มันก็ต่างกันเนี่ยเนาะ
อืม
นั่งนั่งนั่ง
ตากล้องแม่งหนีกันเลยว่ะ
เอาเอาแล้วช่วยช่วยช่วยหนังช่วยหนัง
ลองดูของของผมไหมครับ
เนอะ
เมฆจัดดิของเมฆเท่าไหร่นะ
โอ้ยมีกี่ล้าน
สี่สิบแปดบวกแปด
อันนี้กี่ล้านไม่เกิน
ฮะเท่าไหร่นะเมฆห้าบวกหนึ่ง
มาครับกินเขา
ยังว่าง อันนี้ยังเป็นไม้
มามาพี่
อันนี้ต่างกันเลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ
ได้แบบอะไรอ่ะ
เลยว่ะหนีกัน
อันนี้
หนีกันเยอะเลยว่ะอันนี้แจมอันนี้ลองอันนี้เข้ม
อันนี้เข้มมากเลย
มาเมฆมา
ธรรมดาเลย
ไอ้
มันหมูไปไหนหมดแต่มันหมูมันปลา
เต็ม
เออเด้อปั่นเขาให้เพิ่นน้ำในเด้อ
ผู้ใดนั่น ล้างมือเด้อ
อิสลามนับถือด้วยบอก
กินกินกินช่วยช่วยอ่ะพี่
ผมเป็นอิสลามผมคิดครับ
ช่วยช่วย
คิดมาก
อืมคิดแล้วคิดอีกคือย้อนได้ชีวิตเจ้าของ
เอาพี่น้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนนั้นคือรูสลับดิบโอ้โห
ยักษ์ โอ้โห ยักษ์เอาไหม
เอาไหมวะดิ
แบบ
ทุกคนมองไปที่
ครับบุมปม
ทุกคนมองไปที่ไอบอลคนเดียวแล้วให้บอลตักใส่ปาก
อืม
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ
อืม
คืออะไร
นะครับก้อย
โอ้ยผู้บ่าวนั่นคือ
อืม
นั่งโคตรสวายเลยว่ะ โกโก้ถ่ายให้เอฟหน่อยเลือดติดปากแล้ว
พันเอฟ
เออเนี่ยนะ
โอ้ย แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ
เกิดลาปากด้วย สุดปั๊บ
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวน้ำกัน เดี๋ยวพานพเนจรขออนุญาตไปพี่น้องไปกินข้าวก่อนเด้อครับผม
ใช่ไหม
ตอนนี้เราก็เกิดปัญหาแล้วพี่น้อง เครื่องสูบน้ำเราใบพัดหลุดครับผม ต้องเอาเครื่องสูบน้ำมาซ่อมก่อนครับสิแล้วบ่น้อมื้อนี้ หว่านข้าว
จากไหน
เป็นญ้อนนายพรานเอฟนั่นล่ะ บ่เอาข้าวให้เจ้าที่
ใช่ บ่แม่นหมอผีเด้อล่ะ เนื่องจากว่าเขากับเจ้าที่
หว่างหนึ่งนี่ก็เครื่องบ่ติดครับ เครื่องดับไปซื่อซื่อครับ พอเครื่องติดแล้วก็ใบพัดหลุดพี่น้อง
เอาที
<laughs>
อย่างเดียว ฟางก้อนอย่างนี้มันแพงอย่างก้อนละห้าสิบบาท
ตะเว็นก็ค่อยแล้วพี่น้องเอ้ย สามโมงกว่าแล้วครับ ยังยังอีกประมาณ หกไร่ครับ อันนี้เราก็หว่านได้สองบิ่งก็ประมาณ ห้าไร่กว่าๆครับ เอาลองเบิ่ง ยาว ต้องสูบน้ำออกให้เบิดก่อนครับพี่น้อง มันจั่งสิหว่านได้ครับ บ่ซั้นข้าวมันสิเน่าครับ อ้าว ติดแล้วพี่น้อง มาลุยกันต่อครับพี่น้อง กุ้งสดๆพี่น้อง ตราบใดชีวิตยังบ่สิ้นเราก็ต้องดิ้นต่อไปครับผม ชีวิตลูกชาวนา บ่ได้ร่ำรวยแต่ว่าก็ภูมิใจพี่น้อง ไปชัยนาท มาครับพี่น้องบ้านเขา มันมีกบหรือไงตรงนั้นทำไมคุบกบอ่ะ บ้านตมครับพี่น้อง อันนี้วันที่ทีเลย เขาเขาปลูกไอ้สองถุงแปลงนี่ คืออะไร
ลื่นลมครับ
ข้าวหก
เริ่ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้แล้ว
<laughs>
ผมลื่นลงมาเนี่ย
แปลงนี้ก็ประมาณสองไร่ครับพี่น้อง รวมเบิดล็อกนี่ก็ประมาณเจ็ดไร่ครับ เฮาหว่านมื้อนี้ก็ประมาณสิบสี่ไร่ครับพี่น้อง <coughs> บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ วิถีชีวิตชาวนา มาเก็บควายครับพี่น้อง เขากับท่านวานท่านนี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะเก็บควายเอาเขาควายไปลงน้ำกันครับ เก็บขี้ตมมุ่นออกหลอกเลยครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับพี่น้อง เฮ็ดนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ ตามวิถีชีวิตลูกชาวนาครับผมพี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าวป่าครับ มาหว่านข้าว จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ พรานพเนจรแหน่เด้อครับ ช่วยกดแชร์กดไลก์ กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พรานพเนจรได้เฮ็ดคลิป ต่อต่อไปให้พี่น้องมาได้เบิ่ง สำหรับมื้อนี้ ก็สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เด้อพี่น้อง